ห้าห้าห้าบทหัวเราะฝืดไม่ขำหัวเราะไม่ออกแก้ยังไง ความยากของการพากย์เสียงหัวเราะก็คือ ก็มันไม่ขำจะให้หัวเราะออกได้ยังไง หนักกว่านั้นบางวันอารมณ์เสียกำลังเครียดเหงาเศร้าเซ็ง จะพากย์เสียงหัวเราะมันยากจังเลยนะคะ วิธีพากย์เสียงหัวเราะตอนที่หนึ่งแบบแรกเป็นเสียงสระอึนะคะพี่แค่จะแนะนำเทคนิคการผลักเสียงหัวเราะออกมาเป็นวิธีที่ง่ายและเชื่อว่าทุกคนทำได้ สิ่งแรกทุกคนทำเสียงในคอได้ใช่ไหมคะ คือเสียงหึหึในลำคอ เริ่มต้นฝึกโดยยังไม่ต้องอ้าปากนะคะ ปิดปากเอาไว้ ทำเสียงหึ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 เสียงหึจะมีพลัง เสียงต้องมาจากท้องเรานะคะ ถ้าเสียงไม่มาจากท้อง อืม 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 ดันให้เสียงหึไม่ได้ ดูเปรียบเทียบอีกครั้งนะคะ อืม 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 สูดลมหนึ่งครั้ง ปล่อยเสียงหนึ่งครั้ง สูดลมหนึ่งครั้ง ปล่อยเสียงหนึ่งครั้ง เอาใหม่นะคะ สิบครั้ง อืม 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 ปิดปาก และปล่อยเสียงให้ก้องอยู่ในลำคอได้ ย้ำค่ะ ไม่ว่าจะหึหึห้าครั้ง สิบครั้ง ยี่สิบครั้ง สามสิบครั้ง เสียงหึหึจะไม่แผ่วลงถ้าใช้เสียงจากท้อง ขั้นต่อมา เปิดปากและจะออกเสียงฮ่าฮ่าเริ่มเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เสียงออกจากท้อง เปิดริมฝีปาก โดยไม่ต้องอ้าปากมากนะคะ ฮ่าฮ่าห้าครั้ง ฮ่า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 สิบครั้ง ฮ่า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 สังเกตเสียงต้องไม่แผ่ว เพราะอะไรคะ เสียงออกมาจากท้องนะ ฝึกเบื้องต้นยังไม่ต้องสนใจว่าเราสื่ออารมณ์ขำๆได้หรือยัง แต่หลักการสองวิธีนี้ให้รู้ว่าเราใช้เสียงจากไหน ทำยังไงให้เสียงหัวเราะต่างจากเสียงอ่าน และถ้าหุบปากเสียงจะเป็นหือ ถ้าอาปากเสียงจะเป็นห่า เราจะใช้หือหรือห่าดูตามบท เช่น หัวเราะแบบมีเล่ห์เหลี่ยม เราจะใช้วิธีแรกนะ <laughs> เริ่มมีเสียงสูงต่ำนะคะ <laughs> ใช้ในบทหัวเราะเยาะก็ได้ <laughs> ดันเสียงสูงขึ้นค่ะ <laughs> แบบที่สอง ฮ่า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 เติมความขำลงไป ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องยาวเท่ากัน ฮ่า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 เสียงสูงขึ้น เสียงสูงขึ้นอีก ถ้าเราทำซ้ำหลายๆรอบ เราจะรู้สึกขำเอง มันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติค่ะน้องๆ เสียงฮือฮือในคอไม่อ้าปากกับเสียงฮ่าฮ่าเสียงหัวเราะสองเสียงนี้ใช้สื่อบุคลิกลักษณะของอารมณ์ได้ค่อนข้างชัดเจน ไม่ได้หัวเราะแบบขำอะไรมากมาย มักจะเจอในบทสนทนาพูดคุยกัน แล้วมีอารมณ์ร่วมกับเหตุการณ์กับเรื่องที่กำลังคุยนะคะ <laughs> เสียงหะหนึ่งหะสองหะสามเสียงมันจะไม่เท่ากัน เป็นเสียงหัวเราะที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น ไม่ใช่ฮ่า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 ฟังดูทื่อเกินไป ถ้าย้ำเทคนิคการฝึกในเบื้องต้นนี้นะคะ ง่ายที่สุดเลยก็คือฝึกหัวเราะหลายๆรอบ หัวเราะโดยยังไม่มีเรื่องขำใช่ค่ะ แต่เป้าหมายที่เราต้องการคือการผลักเสียงหัวเราะออกมาให้ลื่นไหลต่อเนื่อง ถ้าเกิดเสียงสูงๆต่ำๆปนกันในเสียงหัวเราะได้เมื่อไหร่ เสียงหัวเราะเราจะน่าสนใจมากค่ะ